มาเบิ่งต้นไม้ครับมื้อนี้ ว่าสิซื้อไปเผาถ่าน มันเป็นไม้กระบกต้นนี้ครับ ไม้บกต้นนี้ ง่าก็ถือว่าใหญ่คักอยู่ครับนี่ เขาขาย 3,000 แต่ว่ามันหั้งโกน คิดว่ามันโกนครับนี่ ครับ มันโกนอยู่ เขาขาย 3,000 ผมตัดเองเข็นเองครับ ต้นใหญ่อยู่ครับนี่ครับ เทียบกับรถ ง่าก็ผมก็ว่าหลายอยู่ ต้นนี้เนาะครับ คันเอาไปเผาถ่านนี่ ผมคิดว่าน่าจะสูสี 150 ถุงน่าสิได้ 150 ถอบ หรือน่าจะเกือบ 200 ง่าหลายเด้อครับ ง่า ต้นนี้นี่คันตีเป็นตันก็สิอยู่ ผมว่า 10 ตันขึ้น ไม้ต้นนี้ประมาณ 10 ตันยืนๆ ครับ 12 13 ตันน่าจะถึง 3,000 แพงหรือถูกครับนี่ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อ 3,000 มีหลายต้นอยู่ครับ ไม้บก มื้อนี้มาค่ำครับ มื้อนี้ได้เลื่อยไม้แล้ว มาเบิ่งไว้ คันพอเอาก็สิซื้อถิ่มไว้ครับ เดือนมีนาเมษาเขาจะมาตัด ว่างๆ ไว้แล้วครับ ว่างๆ มาตัดไว้ เดี๋ยวนี้เขาหาซื้อไม้กะยอมหลายครับ เขาซื้อเขาตัดไว้ เขาสิเอาคนไปปลูกครับ ไม้กะยอม สิเบิดแล้วครับ ไม้อยู่แถวบ้าน แถวโซนนี้สิเบิดแล้วไม้ บ่มีเลยครับ ไม้ไปอ่าวนี้ ไม้บกอยู่อ่าวนี้มีเหลืออยู่ประมาณบ่หลายดอกครับ นี่อยู่แถวนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหลายต้นอยู่ครับ อีกสองต้นหนึ่งอยู่พุ้น คันได้ราคาผมก็สิหนี 3,000 สำหรับผม ผมก็ว่าบ่แพงดอก แต่มันมีแต่เด้ครับ ไม้อยู่นี่ มันมีแต่ แต่จั่งใดวะติ หนึ่ง เฮาตัดผู้เดียวเฮาขนไปบ่ได้ดอก มันต้องมาหลายคนนะครับ ค่ารถ ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าจ้างคนมาตัดซอย ขึ้นรถซอย ค่าขนส่ง มันแพงครับ ผมว่ามันสิเบิดหลายกว่าค่าซื้อไม้ ไม้ต้นนี้นี่ ถ้าตัดอีหลีนี่ ค่าน้ำมันนี่ ผมว่ามีพันยืนแล้วครับนี่ ค่าน้ำมันประมาณ 1,100 1,200 ก็น่าจะได้ ประมาณ 30 ลิตร น้ำมันประมาณ 30-40 ลิตรน่าจะถึง ก็จะตัดขาดแต่ละปากเด้อครับนี่ ไปถอนง่าอีก ค่าคนกินอีก ค่านั้นค่านี้อีก เบิดหลายอยู่เด้ครับ บ่คือจั่งเฮาไปรับจ้างเขาเด้ เฮาไปรับจ้างนี่ เฮาตัดแล้วเฮาก็ได้มีกำไรอยู่ครับ อันนี้เฮาตัดแล้วปั๊บนี่ เฮาเอาไปเผาถ่าน เผาก็บ่แม่นคิดว่ามันสิได้เบิดเด้ครับ เอาไปเผาถ่าน มันก็มีเสียบ้างได้บ้าง แต่ก็ไว้แต่เฮ็ดตอนหน้าฝนครับ หน้าฝนนี่งานเลื่อยไม้บ่ค่อยมีครับ ยามหน้านี้เฮาก็หาไม้ไปเก็บไว้ ต้นใหญ่อยู่ครับ ผมว่าวัดรอบน่าจะ 300 ขึ้นอยู่ วัดรอบ ผมว่ามันโกนแล้วครับนี่ ง่า สังเกตเบิ่งง่าครับ ง่าเริ่มผุเริ่มหยังแล้ว ผมว่าจั่งใดก็โกน โกนก็ดี โกนเนี่ย ฮอดประมาณช่วงนี้ครับ ช่วงเคิ่งต้นมันนี่ ไปคิดเบิ่งนี่ คันซื้อไม้ 3,000 จ้างคนนี่อยู่ประมาณ 4-5 พันครับ จ้างรถจ้างหยังแหน่หลายอย่างครับ ค่าน้ำมันค่านี่ ไม้ต้นนี้ต้นทุนอยู่เกือบหมื่นครับนี่ ก็จะได้ไปเป็นท่อนถิ่มอยู่เฮือนนะครับนี่ ทันได้เอาไปเผาเด้นี่ ตัดซื่อๆ ขนไปซื่อๆ ประมาณหมื่น เกือบหมื่นครับนี่ ไม้ต้นนี้ ค่าขนส่ง ค่ารถ ค่าลา ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าเหล้า ค่าเบียร์ครับ ผมก็ไปคิดเบิ่งอยู่ ก็เบิดหลายอยู่ครับ ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าโซ่เลื่อย ค่าน้ำมันสองที น้ำมันดำ น้ำมันเลี้ยงโซ่ โอ้ เบิดหลายครับต้นนี้ แต่ก็เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ คันบ่มีงานเฮ็ดจั่งซี้ก็สิพอมาตัดเล่นอยู่ครับ ตัดไปแก่ไปหมดละรถสองรถไป มันก็ห่างจากบ้านผมอยู่ประมาณ 3 กิโลได้อยู่ครับ ไม้ต้นนี้ ห่างจากหม่องผมอยู่ประมาณ 3 กิโล ผมก็ว่ามันต้นใหญ่คักอยู่เด้ครับนี่ แถวนี้ต้นง่า เบิ่งง่าเด้ครับ ง่าหลายอยู่ จ้างคนก็สิ 3 มื้อ 4 มื้อได้อยู่ครับ จ้างคนขึ้นไม้ จ้างมาจักสองคนหรือสามคน ค่าน้ำมันรถค่านั้น ผมว่าอยู่ประมาณหมื่นยืนครับ รวมถึงค่าตัดค่าหยังเนาะ ค่าน้ำมันค่านั้นค่านี้ละไล่ละประมาณหมื่น หมื่นนี่คันได้ถ่าน 100 ถุงนี่ก็สิประมาณทุนครับ มันก็สูสีแหละครับ เฮ็ดหยังมันต้องมีเสี่ยงแหละครับ ไม้มันใหญ่มันต้องใช้น้ำมันใช้หยังหลาย มันก็เลยคิดหนักแหน่จักหน่อย มันบ่คือจั่งไม้น้อย ถ้าซื้อไม้น้อยนี่ เราตัดเองเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ครับ บ่ได้หยังหลาย นี่ไม้มันต้นใหญ่ใหญ่อีหลีครับนี่ ไม้บกต้นนี้นี่เขาว่า 100 กว่าปี ผมก็ว่าน่าจะซื้ออยู่ครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อนะ ถ้ารอเบิ่งตอนตัด เดี๋ยวถ้าได้ บ่ได้ก็แล้วไปครับ ไม้หลายอยู่ ไม้บก ไม้บกอยู่แถวนี้ก็พอมีแต่บ่หลายครับ ต้นใหญ่เหลืออยู่สามสี่ต้น เดี๋ยวผมสิพาขี่ไปเบิ่ง